ที่เห็นด้านหน้านี้นะคะก็คือบาตรเลาะหรือว่าบาตรถวายข้าวทรงลังกานะคะ เป็นงานที่ลูกค้าได้สั่งไว้นะคะ แต่มีความพิเศษอยู่ตรงที่ชอบมากเลยนะคะ คือลูกค้าสั่งเจดีย์นะคะ ในรูปทรงฟองสบู่แบบนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์มากๆของทางชาวลังกานะคะ ก็บอกว่าจะนำไปใส่ไว้ในบาตรนะคะ เพื่อที่จะนี่นะคะ นะคะนำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุในเจดีย์องค์นี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะใส่อัญมณีของมงคลนะคะต่างๆลงไปในบาตรนี้ล้อมลายล้อมที่บาตรนี้เลยนะคะ นี่เลยข้างๆนะคะ แล้วก็จะนำไปนะคะบรรจุนะคะ นี่เลยไม่ว่าจะเป็นองค์พระหรือสถานที่มงคลท่านก็จะได้นำไปบรรจุในหลายๆที่นะคะ ก็รู้สึกชอบคอนเซปต์มากเลยนะคะ ท่านก็สั่งไปหลายชุดแล้วนะคะ ก็จะไปบรรจุตามสถานที่ต่างๆ นี่เลยนะคะ บาตรแบบนี้ก็สามารถที่จะนำของมงคลนะคะ พระบรมสารีริกธาตุนะคะนำมาใส่เจดีย์แบบนี้ แล้วก็นำไปบรรจุตามวัดวาอาราม ตามสถานที่มงคลนะคะ เพื่อที่จะบรรจุของมงคลลงไป อัญมณีต่างๆได้เลยนะคะ ก็นำมารีวิวให้ได้ชื่นชม อันนี้เป็นทรงที่มีขนาดเล็กลงมาจากมาตรฐานเดิมที่ได้จำหน่ายนะคะ ความสูงอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ นี่เลยนะคะ สิบเอ็ด นิ้ว แล้วก็เอ่อเรียกว่า เส้นผ่านศูนย์กลางตรงนี้ หก นิ้วนะคะ ปกติแล้วเราจะมีจำหน่ายนะคะ เป็นไซส์ที่ขายอยู่ทั่วไปก็คือ สิบสาม นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่เล็กลงมานะคะ ก็เป็นงานทองเหลืองนะคะ ขึ้นรูปหล่อหลอมด้วยทองเหลืองนะคะ ในชุดก็จะมี สาม ชิ้น นี่เลย นำมารีวิวให้ชื่นชมกันนะคะสำหรับบาตรทรงลังกานะคะ แล้วก็มีเจดีย์นะคะ ทรง ทรงฟองสบู่นะคะ จริงๆจำลองรูปลักษณ์เหมือนเจดีย์สุวรรณมาลิกาเลยนะคะ ทรงโดม ชอบมาก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ